16:01 นจะเข้าจอดเทียบชานชาลาที่1ค่ะขอบคุณค่ะ
สถานี ชุมทางถนนจิระครับ มาจากแก่งคอย ผ่านไปนครราชสีมาตอนนี้ทางเจอจิระ ก็จะไปสถานีปลายทาง อุดร ไปคืน ถึงอุดรแบบ3 ทุ่ม ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกานะครับ วันนี้วันที่5เอ้ย20 สิงหาคม68
หรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะคะ
โปรดระมัดระวังเดินข้ามทางรถไฟ เอา รางที่หนึ่งครับราง มาเลย คนเยอะนะครับตอนนี้ ปลายทางอุดร มาแล้วครับมาแล้ว ไปแล้วครับ ไปกันครับ ปลายทางอุดรธานีครับมาแล้
โปรดทราบ
ว
ที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระทางถนนจิระขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถท้องถิ่นหมายเลขขบวนที่ 417 รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีอุดรธานีผู้โดยสารที่ไม่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดไม่สูบบุหรี่บริเวณชานชาลาสถานีและบนขบวนรถขอบคุณค่ะ
ฝนตกเด้อครับฝนก็ตก ค่อยๆขึ้น ฝนตกครับ ไปแล้วครับ อร่อยไหมลูกตอนนี้ก็ขึ้นครับออกจากเมืองชนะ ต่อไป บ้านเกาะครับบ้านเกาะ ขึ้นทุกวันไหมลูก บางวันฝนจะตกวันนี้ ครับไปแล้วครับฝนตกแล้ว เดินขึ้นครับ เราเสียเวลาไหมเราเสียเวลาไหม ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ตอนนี้ 4:06ไม่เสียนะ ตรงเวลา อ๋อ เอานี่เลยเดินออกมาพอดีตรงที่ว่าครับสวัสดีครับสวัสดีกำลังใจครับ